สวัสดีครับ โอ้โห เรา เจอกันแล้วครั้งหนึ่งในเขาทรายสบายมวยหรือว่าเขาทรายทำนายมวย ตอนนี้ มาอีกครั้งหนึ่งครับเราก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ เล็กๆน้อยๆ
เสียงเช็คเสียง เช็คเสียง
<laughs> Test เสียง test เสียง test เสียงฮะกดรวมมาเลย1 1กดรวมมาเลย1นะกดรวมมาเลยเป็นไงเสียงดีไหมเสียงดีไหมเสียงดีไหมอ้าว นะครับ กดรวมมา1รวมมาเลยติ๊ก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 
ได้ยินเสียงดีชัดก็กดหนึ่งมานะคะ
test เสียงต้องกด1มานะครับมา
ได้ยินชัดกดหนึ่งมาค่ะ
ถ้าได้ยินชัดแล้วกด1มาเลยกด1มาเลยเป็นไงเป็นไง
เสียงชัดเสียงชัด
เขา
โอ้หัวใจเต็มเลยขอบคุณตอนนี้200ดวงตาแล้วค่ะ
วัน โอ้โห
ขอบคุณเลย200ดวงตาแล้วขอบคุณ
ขอบคุณนะครับที่
200ดวงตา
200ดวงตานะ ที่มากดไลค์กดแชร์กันนะครับ วันนี้
มีคนถามว่าเขาค้อหรือเขาทรายอ่ะ
โทษนี่ดูชื่อดิดูชื่อ
แนะนำตัว
เขาทรายเขาทรายตัวเป็นๆไม่ใช่ตัวปลอมตัวเป็นๆตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่ยิมเราได้เองอยู่ที่ยิมเขาทรายมวยไทยยิมนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็มาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเขาทรายในการสอนมวยแล้วเอาไปเรียนกันที่บ้านนะ ที่บ้านอยู่บ้านนี่ต้องดูกระจกด้วยนะเวลาเรียนนะง่ายๆเทคนิคง่ายๆวันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้จะแนะนำ บุคคลคนหนึ่งนะ แนะนำบุคคลคนหนึ่ง ถ้าเห็นแล้วก็ร้องอ๋อทันทีครับบุคคลคนนี้โอ้โหเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกด้วยโอ้โห อัจฉริยะคนหนึ่งเขา เกือบจะได้เหรียญทองแดงมาแล้วแต่เขาไม่ได้ไปไงเอ้าเชิญมนัสบุญจำนงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมครับโอ้โหคนนี้นะถ้าคุณได้ไปนะผมว่าได้เหรียญทองแดงมาแน่นอน
ครับ ได้พี่ผมก็มั่นใจผมไง
เสียดายมากเลย
เสียดายเสียดายเสียดายครับ
ผม เขาเรียกว่าสนับสนุนเต็มที่นะเชียร์เต็มที่ด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินอะไรเขาถามว่า
น่าเสียดาย ว่า
พี่เขาซ้ายเขาสอเขาคอ
หรือเขาซ้ายหรือเขาคอ
แล้วเขาซ้ายเขาคอนี่มันต่างกันยังไงพี่
โอ้ยมันดูไม่ยากดูหน้าตานี่
<laughs> ผมอยากรู้ไง อ่า
ความหล่อนี่ผิดกันไปแล้ว
อ๋อพี่กันเลยใช่ไหม
ผิดกันไปแล้วโอ้โห
โอ้เดี๋ยวนี้พี่ดูหน้าตาพี่ดิโอ้โห
ผู ละอ่อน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 
หน้าตาโอ้โหละอ่อนเนี่ยเป็นไง
ละอ่อนเลยใช่
ดูหน้าตาหุ่นไม่เหมือนเมื่อก่อนนะพี่
โอ้โหหุ่นไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนนี้โอ้โห
เมื่อก่อนนี่พี่โอ้โหพอกับผมอ่ะผมพูดเลย
บึกมั่งใช่ เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่า พี่ละทำไมพกลูกบอลมาด้วยนั่นใช่ไหมทำไมเวลาไปเตะบอลน่ะ
อ่า อ่า ครับ ครับ
ก็บอกเดี๋ยวนี้มันเพียวแล้ว
ผมได้มาเจอพี่นี่ผมรู้เลยโอ้โหตั้งแต่พี่มาเปิดยิมได้มาออกกำลังกายนี่โอ้โห
ใช่ ใช่โอ้โหเพียวแล้วเห็นไหม
ร่างกายดีมากเลย
คล่องด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยคล่องเลยผิวเลยโอ
คล่องด้วย เต้นลำเฮ้ยเพียว้เต้นลำก็ได้
ย โอ้ยกลับไปอีกไฟต์เอาไหมพี่
เดี๋ยว โอ้อย่าเลยเราพอแล้วเรื่องมันพอแล้วนะเป็นตำนานเนี่ย
<laughs> อย่าเลย เราเป็นตำนานดีกันนะพี่นะ ใช่ครับ
วันนี้เราจะสอนมวยเขาเรียกว่าอะไรนะป้องกันหมัดเย็บดีกว่า
ป้องกันมันยับได้ครับ
แล้วก็วิธีหลบหมัดเย็บ
ได้ครับ
เวลาเจอมวยซ้ายกับมวยขวาเนี่ยอย่างพี่มวยซ้ายเนี่ย
อ่ามวยซ้าย ผมมวยขวา
มวยขวาเนี่ย
อ่าขนาดอ่า
อย่างพี่มวยซ้ายอย่างพี่มวยซ้ายใช่ไหมนี่มวยขวาเนี่ย
ครับ ครับผม
เราก็ลองเย็บมาโดนเรา
ได้ครับ
เห็นไหม
อ่า
เห็นไหม
อ่านี่ช้าๆแล้วอ่า
ช้าๆนะ
อ่า
ช้าๆช้าๆอีกที
ครับปึ๊บอ่า
เห็นไหม มันก็จะเย็บไม่โดนเราเพราะว่าเราแค่นิดเดียว
ปึ๊บ อ่า เราปัดใช่ไหมใช่ครับ
นิดเดียวนะ
ปึ๊บ
เรามองเห็นอยู่แล้วเห็นไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ
เราก็สามารถป้องกันได้
อ่า ครับ
แต่ถ้าเป็นมวยซ้ายกับซ้ายนี่มันก็ยิ่งง่ายขึ้นแค่หลบนิดเดียว
อ่า ครับ
ปึ๊บไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เนี่ย
ไม่ยากเลยโอ้โหสบายมากเพราะเราสามารถมองเห็นหมัดคู่ต่อสู้อยู่แล้วว่าเขาต้องออกหมัดเย็บเรารู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ อ๋อใช่
ใช่ไหม
ใช่สายตาพี่นี่ยังดีนะ
เนี่ย ฮะโอ้ยสายตามเป็นเลิศอยู่ต้องห่วงเป็นเลิศเป็นเลิศเลย
สายตายังดีสายตาดีสายตาดีมากเออ อ่า โอ้
แต่ว่า
ผมว่าพี่ร่างกายสายตายังดีนะเนี่ยตั้งแต่มาเห็นพี่
โอ้ยเวลาพี่ต่อยเนี่ย
เปิดมาออกกำลังกายเนี่ยโอ้โห
ใคร ต่อยโดนพี่บ้างมีแต่พี่ต่อยเขา
นี่ ใช่ไหมโอ
สายตาดี้ไง
ย โอ
นี่ไง้เรดาร์ก็มีเรดาร์
ย โอ้ยโอ้ย
อย่างนี้เลย ไม่ต้องห่วง
ร้ายจริง
นะ
ลองใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ
ๆได้เอาคราวนี้เมื่อกี้ช้าแล้วคราวนี้เอาเร็วๆนะพี่
ลองอีกทีนะ บ้านมาปึ๊บ
อ่ะลองดู ตั้ง
ปึ๊บนี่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 
โอเค อ่ะ
ลองซ้ายเจอซ้ายทีนี้ก็
ซ้ายเจอซ้าย
ปึ๊บนี่
ตั้ง
ปึ๊บ
ตั้ง
ปึ๊บ
ตั้ง
ปึ๊บเนี่ยนะง่ายนิดเดียวโอ้สายตาดีสักอย่างแต่พวกนี้มันต้องมีไหวพริบปฏิภาณนะ
ตั้ง ใช่ใช่ครับมันต้องฝึกบ่อยๆนะพี่นะ
บางที ฝึกบ่อยๆฝึกจนชำนาญ
ครับ ใช่ครับ
นะไปฝึกกันที่บ้าน
ขอแบบ slow ได้ไหมคะฝึกไม่ทัน
ฮะ ฮะ
slow
อ๋อ slow slow
slow ใช่ไหม slow ปึ๊บนี่
แย่ครับ
slow ปึ๊บนี่
ครับ ครับ
ปัดนิดเดียวนะ
ครับ
ไม่ต้องออกแรงมาก
ครับไม่ต้องออกเยอะเลยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องออกแรงเยอะเพราะเวลาเนี่ยเวลา เราจะ เขาเรียกโต้ตอบเนี่ยมันจะได้เร็วไง
ครับ อ่า
ปึ๊บเดี๋ยวอย่างเงี้ยโต้ตอบได้ไงได้เร็วขึ้นไง
ครับ ครับเอาคราวนี้ซ้ายกับซ้าย
อันนี้ ซ้าย ปึ๊บนี่
ปั๊บ
slow ปึ๊บนี่
ปั๊บ
ปึ๊บเห็นไหม
ปั๊บ
ปึ๊บเห็นไหมเวลาโต้ตอบง่ายๆ
ปั๊บ อย่างเนี้ยพี่อย่างซ้ายกับซ้ายเนี่ยเราต้องเอาไหล่หลบมาข้างหน้าไหมครับ
ใช่ ยัง ใช่ ไหลลงไปนะ
เวลาหลบต้องโยกมาไหมครับพี่
อย่างเงี้ยไม่ต้อง
ข้างนี้ครับ
ไม่ต้องข้างนี้
อ๋อโอเค
เนี่ย นี่เองแค่นี้เอง
ต้องดันไหล่มาข้างหน้าก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ แค่นี้เองมันจะได้ช่วยป้องกัน
อ๋อ
safe ด้วยไงปึ๊บ
อ๋อครับ
ปึ๊บ
อ๋อ
เห็นไหม อันนะ
อืม
อยากให้คนทางบ้านน่ะ
ครับผม
ไปเรียนที่บ้านเลยเรียนดูกระจกด้วยนะมันต้องมีกระจก
อ๋อ ผมว่ามาเรียนกับพี่ดีกว่า ต้องมาเรียนกับพี่ก่อน
<laughs> ถ้าอยากมาเรียนที่นี่อยากมาเรียนที่นี่ก็ได้นะ
ต้องมาเรียนต้องมาศึกษาให้ถูกต้องก่อน
ยินดีสอนให้ศึกษาแล้วก็
ผมว่าต้องมาเรียนที่นี้
เรี ยนออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ได้วิชาไปด้วยไง
ใช่ เนี่ยเรียนได้วิชาแล้วได้หุ่นดีๆกลับมาแล้วเนี่ยครับโอ้ย
โอ้โหหุ่นดีๆด้วย ตึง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 ้ไหมหุ่นดีด้วย
โอ ยก็ได้มาเห็นพี่ไงคือ
นะ
มันแปลกตาเลยไง
ใช่ อย่างน้อยๆก็มาปุ๊บได้ถ่ายรูป
ใช่ครับ
ไปเป็นที่ระลึก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะมี
อ่า
FC ถามมาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่ตึกธนกรรมชั้น3นะครับของ สี่แยกลาดพร้าว
ครับ
ชื่อยิมอะไร
ยิมเขาทรายแกแล็คซี่มวยไทยยิมนะ
ใช่ อยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้ามดิเอาง่ายๆดีกว่าถ้าคนมองไม่เห็น
อยู่ ตรงข้ามเดอะบาซ่า
อยู่ตรงข้ามเดอะบาซ่าดีกว่าง่ายดี
ใช่ตรงข้ามตึกธนกรรม
ครับผม
ตึกธนกรรมชั้น3เลยขึ้นมา
ใช่
เราจะอยู่
ขึ้นมานี่เจอพี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับถ้ามา
เจอทุกวันครับเราไม่ไปไหนเราจะเฝ้ายิมอยู่นี่ครับผม
อ๋อ ใช่เพราะพี่เป็นคนสอนด้วยดูแล
ถูกต้องมีดูแลแล้วก็มีครูมีเทรนเนอร์แล้วก็
ใช่อ๋อ ครับ ครับผม
เราก็สอนเทคนิคไปเรื่อยไง
อ๋อ
เราก็ดูแลไปด้วยการบางทีคนมาเรียนนะบางทีออกอาวุธไม่ถูกเราก็แนะนำก็ได้
ใช่ครับ แนะนำ ใช่
ถูกไหม
ผมว่า
ฮะ
ดีนะครับดีสำหรับคนที่อยากได้มาเรียนมวยกับพี่นะเพราะได้มาเจอพี่แล้วได้เทคนิคอะไรใหม่ๆด้วย
ถูกต้องแล้วออกกำลังกายด้วย โอ้ยเยอะแยะครับ
ใช่ครับ
อ้าววันนี้เอาเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับคือวิธีป้องกันหมัดเย็บเนาะแล้วก็ไม่ว่าซ้ายเจอซ้ายออกยังไงป้องกันยังไงขวาเจอซ้ายก็ออกยังไงแค่นั้นเอง
ครับผม ครับ ครับผมครับ
ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม